กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะฮะยังว่างอยู่ค่ะ
ยังว่างอยู่นะครับรีบติดต่อมาได้เลยติดต่อโฆษณากับรายการเราเมาส์มันส์คันปากครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับ
ค่ะ
มาคุณผู้ชมครับในช่วงนี้จับตาดูพระเอกสุดฮอตตอนนี้ครับกำลังจะซุ่มคบดาราสาวหน้าสวยชื่อดังหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นความรักรอยมาอีกคู่นะครับสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไบร์ทวชิรวิทย์นะครับพระเอกสุดฮอตจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วีกับนักแสดงสาวหน้าสวยอย่างนิ้งชัญญาครับที่หมู่นี้นะครับทั้งสองมักลงรูปภาพเป็นที่เดียวกัน
เออ เออ คู่คู่กันคู่กันแล้วคู่เริ่มคู่กันแล้ว
แล้วก็ใกล้ชิดสนิทสนมกัน
เออ
นะฮะอยู่บ่อยๆจนหลายคนอดลุ้นไม่ได้เลยนะฮะว่าทั้งสองคน
เขามีละครด้วยกันหรือเปล่า
เออ ตอนนี้ไปดูมาแล้วว่ายังไม่มีแต่ว่าคนก็บอกว่าอยากให้มีละครคู่กัน อืม
หรือว่าเขาทำให้มีข่าว
ก็ไม่รู้นะครับ
เพราะว่าไบร์ทเขาชอบตัวเล็กๆนะ
แถมล่าสุดเนี่ยก็มีภาพไบร์ทและนิ้งเองครับพร้อมก๊วนเพื่อนซี้ไปเที่ยวกันที่นะครับ Museum of Contemporary Art นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าไปดูภาพสวยๆศิลปะด้วยกันนะครับ
ศิลปะ
โดยเพจดัง
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้โปรโมทแล้ว
โดยนะครับใต้เตียงดาราครับได้มีการโพสต์ภาพโมเมนต์ต่างๆครับที่ได้รวบรวมไว้พร้อมแคปชั่นชวนจับตาว่าคู่นี้อะไรยังไงนะฮะน้องไบร์ทกับน้องนิ้งเนี่ยนะครับหลังจากที่มีข่าวลือว่ามีกลิ่นความรักลอยมาจากคู่นี้ล่าสุดก็ลงรูปไปเที่ยวกับเพื่อนๆจะแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นนะฮะก็ต้องบีบมือลุ้นกันต่อไป
อ๋อ ไม่ไม่งั้นไม่ใช่แล้ว
อืม
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์
แต่เขาบอกว่าสองคนนี้ดูแล้วหน้าเหมือนพี่น้องฝาแฝดกันเลยอ่ะเขาหน้าคล้ายกันไง
ไม่หรอกเพราะว่า พี อาร์ ไม่น่าจะปล่อยให้ให้ให้ไปอย่างนี้สองคน
อืมแต่ก็มีเพื่อน
ปกติปกติระดับระดับไบร์ทเนี่ยเขาเขาจะไม่ให้มีข่าวง่ายๆ
ๆไม่แต่เขาก็ไปกับเพื่อนด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่เขาจะไม่ให้มีข่าวง่ายๆเพราะว่าไบร์ทนี่เขาดังมาก
อืม ครับ
เขาดังมากแล้วก็ เขาเขาเป็นพระเอกเขาจะไม่ให้มีข่าวง่ายๆพี่ว่าน่าจะเป็นการโปรโมทอะไรสักอย่างนึงแล้วล่ะ
อืม ครับ หรืออนาคตจะมีละคร
ไม่เอออาจจะมีละครด้วยกันแต่พี่พี่เชื่อแล้วว่าไม่ไม่น่าจะใช่โดยส่วนตัวพี่เต๋านะเพราะว่าระดับดังระดับเนี้ยแล้วขึ้นบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพขนาดเนี้ย
เออ อืม ครับ อืม
เขาไม่ปล่อยให้มีข่าวง่ายๆอย่างนี้อืมเขาเขาเขารักษาภาพแสดงว่าต้องต้องมีอะไรต้องมีโปรเจกต์ทำด้วยกัน
อืม อนาคตต้องได้เห็น
ต้องมีโปรเจกต์ทำด้วยกัน
<laughs> ใช่นะครับอ่ะก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับ
อืม โอ้ยรุ่นรุ่นนี้ไม่ได้ปล่อยออกมาง่ายๆหรอกโอ้โหรุ่นนี้ดังขนาดนี้เขาไม่ปล่อยมาง่ายๆไม่พี
เออ เนาะ
อาร์ ไม่ปล่อยมาง่ายๆมีโปรเจกต์ต้องมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างด้วยกันชัวร์ถ้าอย่างเงี้ยอืม
ครับ อืม ครับ อ่ะอีกคู่หนึ่งนะครับชาวเน็ตจับสังเกตเบียร์เดอะวอยซ์นะครับกำลังออกเดทกับนักร้องชื่อดังอีกคนนะฮะ
ฮะ อีโอกูอยากให้มึงไปเล่นน้ำที่นี่จังเลย
ไม่ไปนะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับถูกชาวเน็ตจับสังเกตว่าคู่แรปเปอร์ชื่อดังอย่างท็อปเลซี่ร็อกซี่ครับกับนักร้องสาวอย่างเบียร์เดอะวอยซ์นะฮะกำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่าครับเพราะได้มีชาวเน็ตบางรายได้นำภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกันว่าเนี่ยสถานที่เดียวกันอีกแล้วนะแถมพักหลังๆแรปเปอร์หนุ่มก็ยังชอบเข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดใน ไอ จี ของนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์มากขึ้นด้วย ทำให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาเชียร์กันอย่างหนักเลยนะครับ
อ่ะคู่นี้ไม่แน่ไอ้คู่นี้ไม่แน่เออ
อ่า เออแถมล่าสุดนะครับนี่ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นะครับเมื่อสาวเบียร์เนี่ยได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆนะฮะแฟนคลับนั่นแหละแล้วก็ถูกแฟนๆถามเลยถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคุณท็อปเลซี่ร็อกซี่เนี่ยว่ามันอะไรยังไงว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าคุยกันจริงหรือเปล่า
ฮะ เออ เออ เออ
งานนี้รู้ไหมยังไง
แบบว่าไงคะ
งานนี้ทำเอาสาวเบียร์เขินหนักเลยพูดอะไรไม่ได้เลยนะฮะแบบยิ้มกลุ่มกลิ่มเสร็จแล้วทำไมรู้ไหมคุณแม่ผู้หญิงไม่ตอบใช่ไหมนะฮะด้านฝ่ายชายรีบไปตอบเองซะเลย
ค่ะ ฮะ
ฝ่ายชายรีบไปคอมเมนต์ตอบในไลฟ์แทนเลยบอกว่าเพิ่งได้เดทกันครับ
ว้า
นะทุกคน
โป๊ะแตกเห็นไหมล่ะ
เอ่อทุกคนอย่าใจร้อนเรียกว่าบรรดาชาวเน็ตบอกว่าเออฉันไม่เดาและรู้ว่าฝ่ายชายตอบชัดเจนขนาดเนี้ยออกเดทกันแล้วอนาคตก็ต้องปลูกต้นรักกันแล้วล่ะ
เออ เผลอๆก็คบกันแล้ว
อืม
แต่ไบร์ทกับน้องเมื่อกี้ที่ว่าเป็นการโปรโมทเพราะว่าระดับระดับตัวท็อปขนาดนี้ไม่ปล่อยออกมาง่ายๆหรอก
อืม จะ อือฮึ
ไม่ปล่อยง่ายๆต้องเป็นโปรโมทมันอาจจะมีโปรเจกต์อะไรทำด้วยกัน
ครับ เออ
ที่จะโปรโมทเพราะว่าเขาดังเขาดังมากเขาไม่ปล่อยมาง่ายๆให้มีข่าวกับ
ครับ ครับ
ง่ายๆ
เออ
<coughs> เพราะว่าเขาเป็นระดับระดับคนดังมากอะนะคะ
อือฮึ ครับ
ยากที่จะมาปล่อยอย่างนี้อันนี้ปล่อยปล่อยแบบว่าปล่อยแปลกๆนะคะแล้วดังมากเนี่ยพวกดังมากๆจะไม่ค่อยมีภาพ
ครับ อืม อืม
อืมนั่นแหละนะคะ
ครับ
อืมต้องระวังโอมต้องระวังนะไปไหนมาไหนนะอืมนะคะ
ต้องระ ระวังอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมไปไหนมาไหนทำไม
ต้องระวัง
ก็ไปตัวคนเดียวไม่ได้มีใครไม่ต้องกลัวภาพหลุดแน่นอนสบายได้เลย
เออ โอมดังแล้วเมื่อวันก่อนแม่ไปซ่องอ่ะคนในซ่องถามถึงโอมเต็มเลยอ่ะ
แม่จะพูดออกอากาศทำไม
ไม่เป็นไรเลยเพราะเพื่อนแม่เป็นเจ้าของซ่อง
เออเขาพูดว่าอะไรอันนั้นแล้วโอเคอ่ะ
เจ๊เจ๊ไม่เอาน้องโอมมาด้วยอ่ะ
ครับ
หนูให้น้องโอมขึ้นงานหน่อยเออ
เฮ้ย น่าเกลียดมาก
เอาขึ้นงานกูไม่ได้บอกว่าขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นมาทำอะไร
นวดสปา มันเป็นสปาสปามือสปาเท้าเอ
เออ
อ นั่นแหละ
ไม่เอาไม่มีตังค์ไปหรอก
เออก็ไม่ไม่
ฟรีถ้าฟรีเดี๋ยวไป
ไม่มีหรอกเพราะว่ามึงก็อาจจะได้ราคาถูกกว่าคนปกติ
ไม่เอาขอฟรีได้ปะล่ะเดี๋ยวรีวิวให้เดี๋ยวรีวิว
อ๋ออีโอม งั้นอยู่บ้านชอริ้วเฮียงไปเถอะอีห่าไม่ต้องไปหรอกถ้างั้นอะ อยู่ห้องแล้วนอนชอไปเถอะ
ไม่ได้จะไม่ได้อยากจะไปแบบไปแบบนั้นแค่อยากไปนวดสปาน้ำมันไง
อืมอืมอื
นวดผ่อนคลายคลายเส้นอย่างเงี้ย
ม อืมอุ้ย
อะไรอ่ะ
ในปากมีคำว่าตอแหลออกมา
<laughs> เอา
แม่แม่ไม่เอาน้องโอมมาด้วยหรอกูเอาแล้ว
ไม่ประเด็นอยู่ที่ว่าไปทำอะไร
ฮะ
ไปทำอะไร
พาลูกสาวไปอีใช่ก็บอกแล้วชื่อเพื่อนโอ้ไม่ต้องทำหน้ากับเพื่อนกูเป็นเจ้าของซ่องค่ะ
แล้วแม่ไปทำไม
กูก็ไปเยี่ยมเพื่อนกูกูผ่านพอดีเออ
<laughs> โอ้โห
มันเปิดอยู่ตรงเนี้ยทาวน์อินทาวน์กูไปเยี่ยมมันเลย
เออเป็นเจ้าของเลยไง
เจ้าของ
แต่เป็นร้านนวดสปาเนาะ
เป็นร้านนวดสปา
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าแม่ไปพูดซ่องเซิ่งไงไม่เอาไม่ดี
เออนั่นแหละแล้วก็บอกมันแล้วก็มันเปิดมามุ้ยเจ๊หนูตกใจ
เออ
แล้วทำไมเจ๊ไม่เอาน้องโอมมาด้วยวะโอ้โห
แต่ว่าเป็น เอฟ ซี รายการเรา
ใช่เขาเป็น
อ่า
เอฟซี เขาน่ารักนิสัยดี
ครับ อืม
เขาบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยเจ๊เอ้ย
เนาะ
บอกให้น้องโอมมาอุดหนุนหนูหน่อย
ขอไปฟรีก่อน
เศรษฐกิจไม่ดีมึงเข้าใจคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีไหมอีโอมมึงจะไปกินฟรีนาทีละบาทไม่ได้
ขอไปฟรี ทำไมเดี๋ยวไปไปเอารีวิวให้รีวิวเลย
อีโอมไม่ต้องหรอกมึงจะไปรีวิวทำไม ขนาดมึงโมกอยู่มึงรีวิว
<laughs> น่าเกลียด
เออนะฮะอ่ะช่วงนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
หมดเวลาแล้ว อ่ะอย่าลืมครับ ใครสนใจลงโฆษณาครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ของเรา Big Bear Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมครับว่ามีไฮไลท์เด็ดๆ ของทุกๆวันในรายการเราลงใน TikTok ครับ Big Bear Channel เช่นเดียวกัน และข่าวสารอัปเดตที่ Instagram และเพจ Facebook Big Bear Channel ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าทุกช่องทางนั้นเราอัปเดตทุกวันครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ